โอ้ย <laughs> แย่แล้ว สวัสดีครับ พบกับช่อง DOTCOM DIGITAL นะครับ วันนี้ก็มีของเล่นสนุกๆมาอีกแล้วนะครับ hand spinner ก็กำลังฮิตเลยนะครับ ฮิตไปทั่วโลกเลยนะครับ ของเล่นชนิดนี้เนี่ย ก็ช่วยให้ ผ่อนคลายความเครียด สมมุติว่าเราเหนื่อยๆมาเนาะเราก็ หมุนเพลินๆ ระหว่างดูทีวี หรือว่าระหว่างอ่านหนังสือเราก็หมุนเพลินๆได้นะครับ เนื่องจากว่าสปินเนอร์เนี่ยทำออกมาหลายรูปแบบมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเลือก อันที่เรา ถูกใจนะครับ แล้วก็มาเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อนนท์จะมาแนะนำว่าแต่ละแบบเนี่ย เราจะเลือกยังไงนะครับ ที่เหมาะกับเรานะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องดูที่คุณภาพก่อนนะครับ ได้รับสปินเนอร์หลายแบบเลยมาจากเว็บไซต์ lightake อ่านะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสปินเนอร์แบบง่ายๆเลยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยราคาถูกมากเลย ยี่สิบ บาทเป็นพลาสติกนะครับ นะครับ ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับถ้าเราอยากจะเล่นแบบ advance หรือว่าเพิ่มความสนุกเข้าไปอีกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรูปแบบใหม่ๆออกมานะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นหกเหลี่ยม นะครับ หกเหลี่ยมคือหกมีหกด้าน แล้วก็เป็นคล้ายๆพวงมาลัยนะครับเนี่ยนะครับ นะครับโอ้หมุนหมุนลื่นมากเลยนิ่มมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำจาก stainless steel นะครับ เดี๋ยวพ่อนนท์จะลงรายละเอียดไว้ด้านล่าง description นะครับ แต่ละแบบเลย คลิกเข้าไปอ่านนิดนึง มันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่ยากนะครับ เราจะดูดูได้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถถอดได้ โอ้ เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างนะ ถ้าเรามันถอดได้แบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะรู้ว่ามันไม่สมดุล เห็นไหมอืม โอ้แต่ว่ามันมันไม่หยุดหมุนนะ มันแกว่งมันแกว่งเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา จึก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  ถ้าเราจะหมุนแบบปกติได้ไหมได้ไหม มันจะหน่วงหน่วงมือนะครับ มันจะ มันจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เล่นแบบนี้ได้ ตัวนี้นะ อ่า นี่เราถอดออกมาให้มันเป็นสปินเนอร์แบบนี้สวยเลย คราวนี้ก็หมุนได้ละอ่า นิ่มเลยครับอันนี้ โอ้ยหล่นนะ นิ่มเลยอ่านะครับ นะ โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในเว็บนะมันจะมีหลายมีหลายแบบเนาะ ตัวนี้เป็นรายละเอียดนะครับว่า นะครับว่ามันเป็นสีอะไรแล้วก็ เอ่อทำจากวัสดุอะไรนะครับ ขนาดเท่าไหร่พวกนี้นะครับ แพ็กเกจเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยเราดูได้นะครับ ในเว็บ lightake นะครับ นี่มีสีทองด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงเลยนะครับ ลองดูรายละเอียดนะครับ โอเค อ๋อนะ ตัวนี้เป็น stainless steel นะ แล้วก็งานค่อนข้างละเอียดนะครับ คือไม่มีคมเลย นะครับ เขาลบคมหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เหมาะสำหรับเด็กอายุสิบขวบขึ้นไปนะ ถ้าใครมีน้องก็ระวังนิดนึง อย่ากินเข้าไปนะ กินไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ลูกอมนะ เหมือนลูกอมแต่ไม่ใช่ลูกอมนะ ไม่ใช่อมยิ้มเนาะ เออ นะครับ นี่นะ นะครับ โอ้ เป็นเกลียวแล้วก็หมุนเล่นได้นะครับ พวกนี้ โอ้ สวยนะครับเนี่ย ต่อมาเป็น Galaxy โอ้ โอ้ สวยเลยนี่หมุนแล้วสวยเลย ลื่นด้วย เดี๋ยวพ่อลองดูก่อนเนาะ อืม ได้เป็นตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า เป็น Galaxy ขนาดพอดีมือเลยนะครับ น้ำหนัก แล้วก็ไม่บาดมือนะครับ เรียบนะครับ หมายถึงว่าลองจับดูเนี่ยมันจะไม่บาดมือนะครับ เอ๊ะ ตัวนี้หนักเท่าไหร่เนี่ย หนักอยู่นะ ตัวเนี้ย นี่ลองชั่งดู โอ้ ประมาณร้อยกรัม เพราะตรงนี้ว่าน้ำหนักประมาณร้อยกรัมนี่กำลังดีนะครับ สำหรับผู้ใหญ่นะ ถ้าเด็กนี่ไม่แน่ใจจะหนักไปนิดนึง แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยกำลังดีเลยร้อยกรัมนะครับ นะครับร้อยกรัมนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถอดได้นะ เมื่อกี้ก็ถอดได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบว่า เปลี่ยนลูกปืนตัวใหญ่มันถอดได้ แต่ว่าแล้วแต่ว่าเขาจะทำมันยังไงนะครับ ถอดได้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะแกะออกมาได้ ลูกปืนนี้เปลี่ยนได้นะครับ มันจะมีเราก็กด ซึ่งลูกปืนมีแยกขายด้วย เราไปดูได้ในเว็บไซต์เขานะครับ ส่วนใหญ่จะเท่าๆกันนะครับ โอเค ตัวนี้งานดีทีเดียวนะครับ ก็คือว่า เรียบไม่คมไม่บาดนะครับ แล้วตัวนี้ความพิเศษของมันก็คือถ้าเป็นสปินเนอร์แบบนี้เนี่ยมันกลิ้งได้เลยนะ นะครับ มันกลิ้งได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยกลิ้งได้เลยนะ โอ้โห หมุนกลิ้งได้เลยนะ โอ้โห อ่า นะครับ จะได้มาพร้อมแพ็กเกจอย่างนี้เลย นะครับ แพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ถัดไปจะเป็นแบบเฟือง แบบเฟืองนี้มีความซับซ้อนครับ มีความซับซ้อน ตัวนี้เราเรียกว่าเฟืองนะครับ ถ้าให้เรียกให้เท่ๆหน่อยเรียกว่า Gear ตัวนี้มีสองด้านนะครับ อ่า แบบที่มีเฟืองเนี่ย มีหลายแบบเลย มีตั้งแต่ สองด้าน สามด้าน แล้วก็สี่อันก็มี นี่สี่อันนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ วิธีเราดูก็คือว่า ดูที่ผิวงานนะครับ มันจะมีการเขาเรียกว่าทำทำผิว นะครับ แล้วก็เรียบนะครับ ไม่มีครีบ ไม่มีอะไรที่จะบาดมือนะครับ เฟืองนี่เขาก็ลบคมมาแล้วก็ ก็ไม่บาดมือนะเนี่ยจับได้ไม่บาดมือนะครับ นะครับ พวกนี้ นะครับ ตัวนี้พิเศษ ถ้าเป็นรุ่นเฟืองเขาจะมีนี่มาให้ด้วย ก็คือเป็น เดี๋ยวพ่อลองแกะดูเนาะ เป็นประแจครับ นี่ประแจหกเหลี่ยมพร้อมกับ สกรูน็อตนะครับน็อตเป็นน็อตพิเศษใช้สำหรับ ยึด ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้มันไม่ไม่ไม่เหมือนไขควงเนาะ หัวมันจะเป็นหกเหลี่ยมครับ ดูถ้าดูดูในนี้จะเห็นเป็นหกเหลี่ยมเห็นไหม อืม ซึ่งมันจะยึดอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็ไขตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วเนี่ยตรงนี้เราถอดได้ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกนี้ถอดได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าข้างในเป็นไงนะนอกจากเราเล่นแบบนี้แล้วเนี่ย หมุนธรรมดาเราก็สามารถจะถอดออกมาดูได้นะครับ ก็ไขเลยง่ายๆเลยไขได้สองด้านด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ได้หรือด้านนี้ก็ได้นะครับด้านนี้ก็ได้ อ่าไข เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นไปแล้วเกิด เราอยากจะเปลี่ยนเฟืองหรือว่าเปลี่ยนลูกปืนเราก็ถอดได้เลย โอ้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 หล่นหมดแล้วหล่นหมดแล้วนะครับ นี่คือลูกปืนมันนะครับ โอ้ยงานใช้ได้ทีเดียวเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมน่าเป็นโลหะผสมอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเคลือบสีนะครับเคลือบสีอลูมิเนียมชุบสีนะครับชุบสี ไม่ได้เป็นลักษณะสีพ่นนะตัวนี้มันจะฝังไปในเนื้อนะครับ ไม่เหมือนเอาสีพ่นนะครับดูลายก็จะรู้ อ่าเพียงทอดถอดให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ ตัวอื่นเหมือนกันถอดได้เหมือนกันนะครับตัวนี้พวกนี้ถอดได้เหมือนกัน นะครับ แต่ตัวนี้กิ้งไม่ได้นะ กิ้งไม่ได้เหมือนตัวเมื่อกี้นะตกลงแบบเฟืองนะครับมันจะมี สองด้านสองแฉกอันนี้สามแฉก อันนี้ สี่แฉก นะครับ ยิ่งตัวแฉกเยอะนะครับมันจะ นิ่ม คือมันจะลื่นนะครับมันจะลื่น โอ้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  โอ้อันนี้ อือ อ่าเดี๋ยวดูนะครับโอ้นี้สี่แฉกนะครับถอดได้เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีชุดของมันมาให้พร้อมกล่อง เรียกกล่องเอ่อกล่องเหล็กนะครับกล่องเหล็กมาให้แบบนี้นะครับ มาแบบนี้เลยนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวลง description ไว้ข้างล่างนี้เนาะ ไปดูได้เนาะไปดูได้เนาะอืมอืมอืม ครับ เห็นเขาเล่นกันนะโอ้แล้วก็โยนใช่ไหม ผมจะได้เหรอโอ้ยากอ่ะ โอ้ย <laughs> แย่แล้วดีดิ โอ้ย โอ้จะหลุดไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหยากเลยนะ โอ้มันดิ้นครับมันดิ้น นะครับ อันนี้สวยนะสีสีแดงแล้วแต่ชอบครับมีหลายสีให้เลือก อุ้ยพอโยนไม่ได้หรอกมันต้องจับอย่างนี้น้อยเขาจับอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ ปุ๊บโอ้แล้วก็นี่ก็ปุ๊บอะไรประมาณเนี้ยครับคงเล่นกันเป็นอยู่แล้วนะแต่จริงๆเราเล่นเนี่ยเราก็แค่หมุนหมุนอย่างนี้นะ หมุนเพลินๆไปเรื่อยๆหมุนเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวสมองมันก็แล่นเองนะครับ บางคนเอาไปชนกับเพื่อน ตายเลยอย่างนี้ ชนกับเพื่อน อันตรายไม่เอาอะ แล้วมันก็จะพังด้วยนะครับมันก็จะพังด้วย อ่าเทคนิค พวกนี้มันเป็น ลูกปืนนะครับ ถ้ามันฝืดหรือว่าเราต้องการให้มันแบบหมุนเร็วมากๆเนี่ยนี่เลยเราใช้ตัวนี้ เป็นน้ำยาน้ำมันอเนกประสงค์นี่ ต้องแกะมาก่อนนะเราก็พ่นเข้าไปตรงนี้ นี่ครับแล้วก็ฉีดเข้าไปอย่างนี้โอ้ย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  โอ้ย ตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปครับหรือใช้น้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ นะครับนะครับอืม โอ้โห นิ่มเลยอะ เรียบเลยอะ มันก็จะมันๆหน่อยนะ อืมอ้าวโยนพ่อไม่ค่อยเป็นหรอกครับ โอ้ยเดี๋ยว แล้ว เล่นกันยังไงอะคอมเมนต์ให้ดี นะเขาเล่นกันยังไงกันเนี่ยนะ ปุ๊บ ปุ๊บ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 นี้ได้ไหมโอ้ยยากมันจะได้เหรอ จะได้ไหมเนี่ย อืมอืมเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ lightake DOTCOM ที่ส่งสปินเนอร์มาให้รีวิวนะครับอ่าใครๆก็สนใจก็ซื้อไปเล่นได้เลยนะครับรุ่นนี้ก็ รายละเอียดก็อยู่ในเว็บไซต์แล้วด้านล่างนี้นะครับอ่านะครับโอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม เผื่อมีอะไรมาแจกนะเพราะเราจะไม่รู้แจกอะไรดีบางทีอาจจะแจกพวกนี้ด้วยนะถ้าเราไม่ได้เล่นเนาะ no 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 คอมเมนต์ได้เลยครับสวัสดีครับ โอ้ย <laughs> โอ้ยโดนกล้องโดนกล้อง โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวแย่แล้วแย่แล้ว